ทำไมเปลี่ยนใจเล่นสาย summon วะ
มึงไม่เล่นเวทเลยมึงไม่ใช้คาถาเวทเลย
รู้สึกว่า <laughs> เวทกูมึงยิงไม่ค่อยโดนอ่ะก็เลยว่าเอ้ยคนน่ะมีอะไรไว้ป้องกันตัวหน่อยอะนะ
ไม่กูก็ sup แหละแต่ว่า sup มันได้ไม่เยอะเล่น sup เวท sup ไม่ได้เวทแบบเวทโจมตีอ่ะกูเวท sup นะ
พวกกูต้องการ damage ตีบอสไม่ต้องการ buff เลย
เออ sup ก็ช่วย
ไอ้เนี่ย <laughs>
นะ
ไอ้มันเป็นล้านเลยเลย
ไออีกแล้ว โอ้ยแล้วแม่งโอ้มีแต่มอมมีแต่กระดูกนั่นเลยนาย
รอยอะไรอ่ะเอ้ยเยอะชิบหายเลยเว้ยนะหนอนนี่น่ากลัวกับบอสอีก
กระดูกตัวตุน แม่งจู่ๆก็พุ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ damage โคตรแรงเลย
ล็อกเป้าด้วยเหรอไอ้มีดเมื่อกี้
ใช่เวลามันชิ่งแล้วมันจะล็อกเป้าเว้ย
น่ากลัวกับบอสไอ้หนอนนี่แหละโอ้โอ้
มึงตีมันไม่ค่อยมึงตีมันไม่ค่อยเข้าเลยแต่กูตีเข้าอย่างเจ็บเลย
ใช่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 เพราะอะไรไม่รู้อ่ะอ๋อกูตีเข้านะไอ้นี่ไงเน็ตมันเป็นลูกซองกระจายอ่ะมันเลยตีไม่เข้า
เนี่ยถ้าเกิดกูชิ่งโดนมอนแล้วมันจะเด้งไปเลี้ยวหาทันทีเลยเว้ย
โคตรโกงใส่ summon ใช่ไหม
ไม่ใช่ที่บ้านเรามีอยู่ไอ้เปลือกมันมีอยู่ปะ
5 6 8 9 10 12โอเคครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
มึงกลับบ้านไป
ไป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 
มันจะเกิดเยอะไหมน่ะ
ไม่รู้มันหิวอะไรอีกอ่ะ
อาหารไม่ม
อาหารหมดอีกแล้ว
ี
โอ้กูเอาในกล่องให้ก็ได้อ่ะ
ปลาพวกนั้นมันกินไม่ได้เว้ย มันเป็นปลาน้ำยาแดกไม่ได้
ไม่ใช่ปลาเว้ย กูมีเนื้ออยู่
นี่เนี่ย
ไอ้ไอ้พวกหน้าโง่ทั้งหลาย
เราส่ง ABC ไปหาอาหารไม่ได้อะ
อ่ะเอามาหยิบไปแดก
อันไหนใช่ปลาบนวะเนี่ย
อิสปลาบน
ภาษาไทยเขียนจริงๆ
ปลาบนคือเหี้ยอะไรวะ
ปลาบนเวลิมาส
ไอ้ปลาล่างมันอยู่ไหน
น้ำยาไล่ monster เอ๊ะน้ำยาไล่ monster พวกมึงจะเอาอยู่ใช่ไหม
ไม่ต้องเอาเลยข้างล่างไม่มี
เฮ้ย ไม่มีแต่ว่ากูมีน้ำยาเรียกมอน
จริงเหรอมีแล้วเหรอไหนวะ
<laughs> ไอ้ที่ก็ที่คุณร้องเมื่อกี้ไอ้มันอยู่เป็นล้านเลยเออว่ะมันให้นักสำรวจไปเอาได้ป่าววะไอ้ตัวพลัสซึมอะไรเนี่ยอะทำไมมันขึ้นตกใจอะขึ้นตกใจสองอันคืออะไรอะ
มันหิว
กูวางใส่ไว้ในกล่องแล้วไม่ใช่เหรอ
มันนอนอยู่มันเลยไม่มากินไง เรามันตื่น
น้ำยาไล่ monster มันทำอะไรได้ป่าวะเนี่ยกูไม่เห็นทำอะไรได้
ก็ไล่มอนไง
พร้อมยังอะ
พร้อม พร้อมกันมานานแล้ว
มันก็ไป
เตียงกูอยู่ไหนอะ
เตียงก็อยู่ตรงนี้ตรงที่ประตูวาร์ปอะ
อะ
เอาที่วาร์ปกูหายเอา
ของกู
ไปไม่ได้เอาชิบหายแล้ว
ไปนะไปที่วาร์ปไปเน็ตเพราะไอเน็ตมันวางวาร์ปไปแล้วแล้วก็ไอ้มาวาง
ซีเรียสแล้วเลย
warp มาวาง warp ไปคนละมุมเลย
ได้ครับ สักครู่
อ้าว
อ่ะ
แป๊บนึงนะ โอเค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 
วางมันนะวางก่อนวางข้างๆก่อน โอเควางแล้ว แดกมานานแล้วแดกเพิ่มมานานแล้วตอนนี้แดกเจ้ายานเชอแล้วตอนนี้แดกหมดแล้ว
มันไปไหนไว้ได้
ไปไหนไปไหนอ่ะ
เรื่องไอ้เออกูงงว่ะมัน mark ไงวะ
มาร์กอะไร คลิกขวาคลิกขวาที่ประตูสิโว้ยคลิกซ้ายผู้ว่าคลิกขวาผู้ว่าไปที่ประตู
เอาคลิกซ้ายเพื่อวางคลิกขวาเพื่อ warp ใช่ไหม
เออ
ประตูนี่ปัญญาอ่อนมัน
มันจะงงเหี้ยอะไรเมื่อกี้นี่ก็กดคลิกขวาทำทุกอย่างอยู่แล้วอะ
แล้วก็คลิกซ้ายเพื่อวางโอเค
พร้อมนะ
let's go ดิวะ มันกดตีได้เลยป่ะ
ตีแม่งโอ้โหเหลือ89,000
โอ้ใช่เหรอ
เฮ้ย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 หลบแดดหลบได้กูแล้วเฮ้ยมีร่างปลอมร่างปลอมร่างปลอมเฮ้ยแดดหลบได้หลบไปแล้วโอ้โหลงแดดเจ็บเจ็บแดดหลบไว้อ๋อไงหลังเสาเนี่ยเสาไฟมีประโยชน์นี่ไงหลบหลังเสาได้หลบหลังเสาได้หลังเสาหลบได้หลบได้หลังเสาอะนายยืนหลังเสาแล้วนายยืนหลังเสาเลย
อุ้ยแล้วอะ
อุ้ยมีมังกรด้วยมีมังกรด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวมันเรียกกิจมาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย มันเสกิดปลอมเสกิดปลอมกิดปลอมโอ้ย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 ได้อยู่ได้อยู่ผู้ชุบหลบได้ไอ้ยนายกระสุนมึงล็อกเป้าหยุดเลย
เออมันเรียก
หลบหลังเสาหลบหลังเสาหลังเสาหลบหลังเสา
ไม่ได้ระวังเสาไม่ได้
ได้ได้หลบได้เลเซอร์หลบ
ได้
อัน
ได้
รอด
เลเซอร์หลบไม่ได้กูโดนเมื่อกี้อยู่หลังเสาอ่ะ
ได้เดี๋ยวกูหลบอยู่เมื่อกี้เนี่ยหลบอยู่อ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย วู้วู้
วับมาวับมาวับทันเว้ย
เฮ้ยอันนี้ง่ายวะหรือมันไม่ง่ายหรือง่ายวะ
ทำไมมันรู้สึกง่ายวะ
ไม่แน่ดูไปก่อนชุบ
หรือเปล่า เฟดอยู่ที่เฟดหรือเปล่า
โฮโฮโฮเออที่เฟส เอ้ยโอเคโอเค
อุ้ยมังกรมังกร มังกรขนาดโลซัน
โอ้ยยิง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 
เจอหลบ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 
หลบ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 ระวังมังกร
เฮ้ยดาบแรงนั่นน่ะ
ระวังมังกรนะเว้ยเกิดมาเรียกมังกรโอ้ยมันร่างแรกร่างตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวจริง เฮ้ยจอหลบได้
อ้าวกูหลบไอ้เนี่ยกูแม่งเฟียวอ้าวอ้าวเดี๋ยวดูการหลบเนี่ยอะไรกัน
โอ้ย อ้าว
การหลบอะไรกันการหลบอะไรกัน
อุ้ยมันตีเจ้ากอกกูยังเจ็บเลยอุ้ย
ไอ้จี
จี
ไอ้จีสมองน้องไอ้จีสมอง
เอ็งจีสมอง ไม่น่าไอ้พลังเด็กคนนั้นเลย
พระเจ้าอ้าวหลบหลบหลบน้องไอ้จีสมอง
น้องไอจีสมอง
แดกวานาเพิ่มแป๊บ
อ้าว เฮ้ยมันเรียกมาอีกแล้วอ้าวอุ้ยลูกน้องมันตีโคตรแรงเลย
เรียกทำไมเรียกทำไมเรียกทำไมให้กูยิงไม่หยุดอ่ะ
อ้ว
มันตายได้นะนักซัมมอนเรา
ปุ๊บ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 
<laughs> แล้ว
ก็จะปุ๊บอ้าวยิงกูไม่มีทางยิงกูโดน
เฮ้ยจุบ โอ้ยโอ้ยน่าสมบูรณ์ลูกน้องตีโคตรแรงเลย
อะไรนะมันตีอะไรนะมันตีโคตรแรงเหรอกูหลบทุกอย่างหลบทุกการโจมตีของเขาอ่ะ
กูหลบไม่ได้กูหลบได้ครั้งเดียวกูหลบได้ครั้งเดียวกูหลบได้ครั้งเดียว
เราต้องมอบเขาไปแล้ว
โอ้ยแย่จังเลยพวกกระจอกกูดัดได้4 ครั้งว่ะ
ไอ้เหี้ยดีมึง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าว
โอ้ยโอ้ย ยายเกือบตาย เอ้ยมันไม่มีเฟสสองเหรอ
เออกูได้กูบินมาหาด้วยบินมาหาได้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 
เอ้ยมันไม่มีเฟสสองนี่ไอ้นายลาวาเอาแหละ
ได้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 จริงเข้ามาเด็กเข้าไปเข้ามาเข้ามา
ไอ้มันเปรี้ยวใหญ่เลยมันเปรี้ยวหยุดเลย
จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หลบหลบหลบทุกการโจมตีอ่ะกู
หลบหลบโอ้ยลูกน้องแม่ง
หลบฮะจะนี่
เอ้ย10,000แล้วมันเลือดเท่าไหร่หมื่นหรือแสนมันนะแสนนี่ว่า 800,000
ก็ 80,000ปุ๊บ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 
มันเลือด 800,000 นี่นาย
ปุ๊บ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 
เอื้อ
จอกว่ะจอกที่หายจอกที่หายแล้วเนี่ยเอาบอสอ่ะ
แม่ไอ้มึงไม่เด็ดกูไม่มีเด็ด
เนี่ยบอสอ่ะ เนี่ยบอสอ่ะจอกที่หาย
โอ้ยยิงแต่กูดิ
เป็นใครที่อยากเป็นบอสเลย
เปรี้ยวใช่ไหมโอ้ยหลบหลบทัน
เหม็นต้องหลบเลย
เอากรรมการไง
แม่งกระจอกชิบหายเลยเครื่องประดับ
อะไรอ่ะ ระดับหนึ่ง
อ๋อ เพิ่มช่องเครื่องประดับ
เพิ่มเพื่องแล้ว
แบบเสร็จกู
ตรวจไม่ได้กูใช้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่คนละนี่หว่าอะไรอ่ะหนองน้ำถ้ำลึกวันแห่งการล่าแผ่นศิลา
ในเน็ตขอดูหน่อยอ๋อไอ้นี่ไงบอสลาม
อ๋อมาไว้ตีที่หลังว่าตีที่ไหนอ่ะ เอามาก่อนเอามาก่อน
เฮ้ยเน็ต พ่อมดมันบอกว่ามันไม่ drop วัตถุดิบอะไรวะ
drop ผงให้กูเนี่ย
ไหนเนี่ยเขาดูหน่อยผงทำอะไรได้มันโยนมาดิแท่นผงแท่นบูชา
เฮ้ยนี่ไงแท่นบูชาเอา skill
อัพไงอ่ะ
ต้องไปที่ต้องไปทำเห็นป่ะในตัวเจดูไปหาสร้างแท่นบูชาไปสร้างแท่นบูชาก่อน
อาจจะอันนี้อาจจะเป็น raid boss กูว่า
เพื่อเอาเกียรติโตแล้วไอ้แท่นนี่ไงแท่นบูชาครับอุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยนี่ไง เรามีแร่อยู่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 วางไหนเนี่ย
อันนี้นะ วางไหนก็ได้วางไปเถอะวางหน้าบ้านเลยก็ได้มา
มันให้วางเหรอ
เฮ้ยเน็ตกูได้แล้วหัวใจกูได้หัวใจมาแล้ว
หัวใจอะไร ไหน
หัวใจน้ำแข็งไง
เอาได้แล้วเออ
เออ
มันใหญ่เนี่ย วาง ไหนดีวะ
เดี๋ยวเรากูต้องใช้แล้วกูต้องใช้อะไรต่อวะเนี่ยโอ้ยน่าเบื่อว่ะกูต้องมาดูอีกแล้ว
วางแผ่นป้ายสำหรับเข้าเพื่อเปิดใช้งานนี่ไง
กูต้องใช้เหี้ยอะไรต่อวะเนี่ย
นี่ไงนี่ ไอ้นายนี่ไงได้แล้วอะไรสตรองเฮ้ยไงผงไงนายผงเอาผงมาดิผงมา
ผงเหรอ
อัปเกรดนี่ไงอัปเกรด
มึงอยู่ไหนล่ะ
นี่โต๊ะข้างล่างเนี่ยที่อัปเกรดนี่ไงนี่
แล้ววางสกไกลเลย
มันวางมันใช้อันใหญ่ อัพอะไรดีอัพอะไรดีวะมีสแมัชแผ่นศิลาที่ drop ใน incursion ของคุณมีแนวโน้มที่จะถูกจะมีรางวัลแผ่นศิลาอาวุธระยะประชิดอ๋อมัน
อ๋อนั้นก็ได้
drop อาวุธเว้ยนายผมอะ drop อาวุธอ๋อมันเป็นไอ้นี่นายที่อัปเกรดสำหรับไอ้นี่เพิ่มอัตราการ drop โอเค ไอ้นายก็เสร็จแล้วถ้าเกิดเราตีบอสโอกาสได้ของจะ drop สูงขึ้น
มันอัปเกรดแค่คนเดียวหรือเปล่า
ไม่มาอัปเกรดทุกคนเว้ย
หรือว่าอัปเกรดหมดเลย
มันจะ drop โอกาส drop อาวุธด้วยเพิ่มขึ้น
โอ้แม่เจ้า อันนี้มันเริ่มจากตรงไหนเดี๋ยวมึงเริ่มจากอะไรเนี่ยสังหาร drop ใน incursion
มันคือของ drop เว้ยมันคือของ drop เอามันอัปเกรดเพื่ออัตราการ
รางวัลแผ่นศิลาอาวุธระยะไกลไอ้นี่แม่งเอาแม่งไม่เอาอาวุธเลย
drop เอาแล้วนี่ไงกูอัพแล้ว
อ๋อนี่คืออัพแล้วเหรอนี่คืออะไรอ่ะรางวัลเป็นอาวุธอัญเชิญ <laughs> ไอ้เหี้ย strong
ตรอง
<laughs> The fuck มีแนวโน้มที่จะได้เหรียญเป็นรางวัลอะ strong
เราตีสลาเลยปะ
มันตีที่ไหน
นี่วางแผ่นศิลาเนี่ยเพื่อเปิดใช้งาน
วางดิลองดิ มันเรียกเลยเหรอ
นี่ของ drop เอสโพซึมแกแห่งเงาแผ่นศิลาแกนเวทระดับหนึ่งกระป๋องสลามโอกาส
เอ้าทำไมมันให้กระป๋องสลามอ่ะ
drop 15% ไม่รู้โอกาส drop 15%
โอ้โหบวก 15% พลังโจมตีไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
แข็งแกร่งและรวดเร็วขึ้น 50% เมื่อ
อ่ะเปิดเลยป่ะเปิดเลยป่ะ
บุกเข้าไป
อ่ะ
เปิดแล้ว
บุกเข้าไปดิฮึบ
ฮึบ เฮ้ย
โอ้
มัน dungeon เหรอ
ไอ้ขุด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  ขุดออกขุดออกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวที่ไหนอะ
เดี๋ยวติด
เฮ้ยที่ไหนวะเนี่ย ไม่ได้อยู่ในโลกเรา
เออว่ะ
แล้วไงอะทำไงอะ
ขุดกันนี่เอ้า
ความคืบหน้าตามล่าศัตรูอ๋อตามล่าฆ่าศัตรูให้หมดฆ่ามอน
นี่มันไอ้นรก ปะเนี่ย เออเนี่ยข้ามอนไหนอะไม่เห็นมีมอนเลย
ทุก ตัวเดินไปเรื่อยเดินไปให้หมดเลยเนี่ยฆ่าหมดเลยมอนจะตีแรงขึ้นกับโอกาส drop สูงเพิ่มขึ้น 15% เก็บแผ่นศิลาไว้แล้วเก็บแผ่นไว้นะเก็บแผ่นไว้ด้วยแผ่นมัน drop แผ่นด้วย
ไอ้ตัวซึมไอ้ตัวซึม
โอ้มันได้โอ้มันได้ผงแท่นบูชาด้วยเน็ต
เอาอัปเกรดโอ้ยเย็ดแม่มบอสมึงจะตีแรงไปไหนบอสดิฆ่าให้ 100% ฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดเลย
โอ้เยี่ยมเลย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 
โอ้เยี่ยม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 
อ๋อเน็ตอยู่กับที่มันก็มาอยู่กับที่มันก็มาเนี่ย
แต่ถ้าเดินหาจะเจอง่ายกว่าเจอเยอะกว่า
ก็อยู่กับที่กูเต็มเลยเนี่ย
เนี่ยกูเดินหาเต็มเลยเนี่ย
ไอ้เน็ต ลืมอะไรวะ
อะไรอ๋อน้ำยาเหรอ
<laughs> กูได้เวลาเกรียนเกมแล้วไอ้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาหากูแล้ว
ช่วยเหรอในนี้ช่วยเหรอ โอ้ยฝูงเลยเก็บผงไว้นะเก็บผงไว้ผงจำเป็นมาก
เออ เออแล้วมันก็หายไปแล้ว
กูบอกแล้วเดินหาง่ายกว่า
เฮ้ยนี่มันมาเนี่ยเห็นมั้ยบนหัวกูเนี่ย
มัน
โอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเหี้ยนี่อย่ายุ่งกับกูนะ
โจมตีมัน
ผมกลัวแล้วพี่
เมื่อจังว่าตรงนี้เนี่ย แร่อะไรอ่ะเฮ้ยนี่ไงแร่เกียรติโต๊ะแน่นอน
ใช่ป่ะมันชื่ออะไรอ่ะ
เธอ กูไม่ได้ขุดกูเจอมันฝูงขุดไม่ได้
ไอ้ตามมาไอ้บินตามพวกกูมา มึงมี hoverboard ไหมเนี่ย
นี่ไง
เออ
เศษอัปเกรดเศษอัปเกรด
เออมันได้เน็ตมันได้ว่ะมันได้เยอะเลย
อะไรเอประตูทางเข้า
เออประตู gateway อ่ะมันให้ gateway มาเยอะอยู่นะ
นี่ประตูเปิดแล้วประตูเอ
ร้อยแล้วนี่
ใช้ได้5 ครั้ง
อ๋อนี่อ่ะสีแดงว่ะ
เออใช้ได้5ครั้ง โอกาสตู้บอส5ครั้ง อะ
แต่ไปดิ อะ
กระเข้ามา
บอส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 
แล้วอุ้ยเหลือ100,000อุ้ยแสนเอ้ยมันกริด
เอ้า
ก็ไม่เอา
ทำไมเป็นไอ้เอ้าทำไมเป็นไอ้เนี่ย
แต่เหลือ100,000นะตอนนี้เหลือ100,000หรือว่าเป็น wave ป่ะเวฟป่ะเป็น wave
เป็น wave เหรอโอ้ถ้าเป็น wave อย่างงี้ก็ดีนะได้ของดิ
น่าจะ แต่เรื่องมันแสนกว่านะมึงดูดิ
มันอาจจะได้อาวุธระดับสูงขึ้นป่ะ
น่าจะโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูมีปังตอปังตอแมนปังตอแมนกูไม่ใช้ดาบแล้วนะแต่กูใช้ปังตอไอ้เหี้ยแต่นี่รู้วิธีสู้มาตัวเนี้ยแต่เรื่องมันแสนกว่านะ
ใช่ใช่ตอนนี้แต่เรารู้วิธีสู้กับมันแล้วไม่ยากหรอก
เออตีหมื่นเลยสี่หมื่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันบ้าหักกูแน่ๆมันบ้าใกล้ๆเลยน้อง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 ตีกู
ยิงให้กูยิงให้ลูกน้องลูกน้องกูตีให้ลูกน้องกูตีให้
เฮ้ยหลบ เฮ้ยลายอย่าจะตายกูจะตายกูจะตายกูจะตาย เฮ้ยจ่อ
ประตูใช้ได้5 ครั้งนะ5 ครั้งนะพวกมึงท่องไว้5 ครั้ง
ได้ได้ได้
ห้ามตายหมดห้ามตายหมดแค่นั้นแหละขอแค่ห้ามตายหมดก็พอ ไอ้มายังเนี่ย
กูอะไม่กูอาจจะไม่ตายเว้ยแต่พวกมึงไม่แน่
ว้า
นั่นไงกูกาแล้วไอ้เหี้ย
มาน้ำอุ้ยมาน้ำหมดมาน้ำหมดแล้ว
ไม่แจกยาแล้ว
เราไม่กินยาแล้ว
มาน้ำกูดาวอยู่
เซตอะตัวเซตอะ
แต่แล้วเนี่ยตอนนี้เพิ่งได้ตะเกีย30 วิไอ้เกียยิงจนเกลี้ยงเลย
มะนาวมีเท่าไหร่วะ
100 เดียวไปอัญเชิญนี่อย่าลืม
โอ้โห
อะ
ดิ
แล้ว
อ๋อ
เออค่าสายซัมมอนอ่ะ300ไอ้สายอัพเวท 300แค่นี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เคลียร์ลูกน้องให้เคลียร์ลูกน้องให้ไหม
น้อง
น้อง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 ระวังระวัง
โอ้โหมันพุ่งมันบินวันเป็นแมลงวันเลยจะแมลงวันบินได้
เหี้ยกูกดคิวไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยโอ้ยจะตายอย่าเพิ่งตายหมดอย่าตายหมดอย่าก็ได้อย่าตายหมดอย่าตายหมด
สองวิสองวิขอสองวิสองวิทันเปล่า ทันเว้ย
สกัดอยู่ น้อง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 เคลียร์เคลียร์น้องเคลียร์น้องเคลียร์ เอื้อไม่ไหวไอ้เหี้ยเอ้ย
มาแล้วมาแล้วนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทันปะเนี่ยเฮ้ย เห็นกูทีเห็นกูทีเห็นกูที
มันไม่เล็งกูมันเล็งมึงอ่ะมันเล็งมึงมันเล็งมึง
ฮึบไปไม่ได้แดกไม่ได้แดก มาดิมึงเล็งกูมึงก็มาเล็งกูได้มึงก็มา
เล่นลูกน้องเล่นลูกน้องหลังมึง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยตายว่ะ
อุ้ยเจียแล้วเหลือกูแล้วไงไอ้เหี้ย เหลือ1,000เหลือ 1,000เหลือ1,000ใครเกิดทันแล้วแล้วก็
เอาละ ไอ้อะ
มาแล้ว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 วิ่งวิ่งวิ่ง
อุ้ย
เร็วสิไอ้เร็วเร็ววิ่ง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 เร็ววิ่งเร็ว
อย่านะอย่ายุ่งกับปังตอปังตอแดงลูกน้องใส่มัน ฆ่ามันปังตอลูกพ่อ
เฮ้ยเลือดเหลือ100 กว่าที่มึงฆ่าไม่ได้นี่กูด่ามึงนะ ไอ้เหี้ย
โอ้ยของเต็มตัวเลยขยะนั่นเลย
มีของปะเนี่ยเอามาครับมาอัพโต๊ะดิอัพโต๊ะไอ้เนี่ย อัพโต๊ะประดิษฐ์อะไอ้โต๊ะอัพของอะพอดีมันต้องใช้ Omni Crystal แล้วไงตอนเนี้ย
ปั๊มเสร็จแล้ว
สวยสวยขอดูหน่อยซิมันใช้อะไรบ้าง
พระเจ้าช่วยนี่ตันแล้ว
แก่นอะไรแก่นแท้อะไรก็ได้ระดับ2โต๊ะแยกส่วนของเหลือใช้โต๊ะอัปเกรด ใช้เพื่ออัปเกรดอาวุธชุดเกราะแผ่นศิลา gateway เฮ้ยทำเลยป่ะ
อะไร
โต๊ะอัปเกรด
ไหนว่าตัวอัปเกรด กูไม่เห็นนะ
อันแรกสุดเลยอ่ะที่มันอยู่ที่สิ่งประดิษฐ์อ่ะ
เออเอา
ไม่เท่จังวะ
แล้วก็เอาศิลาใส่ปุ๊บ เพิ่มจาก1 เป็นระดับ 2 อ๋ออัปเกรดระดับ
อ๋อเอาเพิ่ม อ๋อเพิ่มอ๋อไอเน็ตมีอาวุธด้วยนี่
เออนี่ไงอุ้ย โอเคน้องปิดคลิปเลยเพราะว่ามึงหมดเวลาแล้วงั้น